มาเที่ยวชุมชนปางมะห้านะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่นี่เป็นชุมชนน่ารักนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำมากมาย วันนี้เรามาเยือนบ้านเฮือนบ้านสวนนะครับ เป็นโฮมสเตย์ คืนละ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคนรวมอาหารเช้าด้วย และข้างในก็ห้องใหญ่มากบรรยากาศดี เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันเพื่อนๆตามไปชมกันครับใครสนใจก็มาพักได้ เฮือนบ้านสวนพามาชมโฮมสเตย์ที่บ้านสวนนะครับ ที่อ่าจังหวัดเชียงราย ที่นี่เป็นโฮมสเตย์แบบดีมากๆเลย ดูที่นอนครับ หนานุ่มนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อน ตรงห้องพักนะครับ ห้องพักเขาก็ เนี่ยครับอันนี้แบบ family นอนสี่คน เป็นมุ้งคลุมนะครับ เป็นบ้านแบบบ้านไม้ เราไปดูห้องอื่นนะครับ จะลักษณะคล้ายกันแต่ว่า จะแบ่งเป็นแบบห้องนอนเดี่ยว อันนี้คือนอน สองคนเป็นห้องนะครับ นี่ มีห้องนอนสองคน มีแอร์นะครับที่บอกว่าคืนละแค่หลักร้อยครับ ไม่แพงมาก อันนี้ส่วนมาเป็นแก๊ง นี่ครับ มีเตียงบนเตียงล่าง มีน้ำ นี่ดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำนี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าห้องดีมาก อันนี้ที่แบบสภาพ ห้องมองเห็นวิวสวน น้ำนี่ครับทำดีมากเลย นี่แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ อันนี้อยู่ที่ปางมะห้าครับจังหวัดเชียงราย ส่วนตัวบ้านนี่เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกบ้านบ้านไม้หลังใหญ่บรรยากาศดีร่มรื่นมาก